สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยชาแนลนะคะ วันนี้สาวตุ๋ยก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี มาฝากเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ทางช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปผลของอ่าลาวสตาร์ลาวลาว วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี ของวันที่สี่กันก่อนนะคะ อ่าลาวสตาร์เลขที่ออกเนาะห้าเจ็ดเจ็ดและสองหกนะคะ ตัวเด่นนะคะ เด่นห้าเข้านะคะ เด่นห้าเข้าจ้า เด่นห้าเนาะเพื่อนๆจ้า ส่วนเลขกำลังวันนะคะ เลขกำลังวันไม่มานะคะ เลขกำลังวันหลุดไปเนาะ ส่วนตัวเจาะแอดมินก็เจาะหลุดไปเนาะค่ะ ไม่มีเด่นเด่นไม่มีเด่นเจ็ดเนาะ อันนี้หลุดไปค่ะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนเลขล่างเนาะสองหกนะคะสองหกเลขเด่นเด่นสองเข้านะจ๊ะ ส่วนเลขกำลังวันสองเข้าจ้าเนาะ ส่วนตัวเจาะเนาะสองหกสองหกเข้าตรงๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า แต่แอดมินไม่ได้กดอ่าไม่ได้กดเลือกเนาะค่ะเนาะ ตัวที่ชื่นชอบไม่ได้เน้นให้เนาะเพื่อนๆจ๋า ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกถูกตัวเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูลาว วี ไอ พี นะคะลาว วี ไอ พี สี่สามสี่นะคะ เลขเด่นไม่มาลองก็หลุดนะคะ เพื่อนๆขาแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ มีตัวกันไหมตัวกันก็หลุดนะคะ หลุดจ้าแอดมินก็ขอโทษด้วยนะคะ ส่วนศูนย์สี่นะคะ รองเข้าศูนย์นะคะ เลขเด่นเลขกำลังวันเข้าศูนย์และเข้าสี่จ้าเพื่อนๆจ้าเนาะอันนี้ตัวเจาะก็หลุดไปนะคะ หลุดไปค่ะ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี จ้าสามเจ็ดสามนะคะสามเจ็ดสามจ้า เลขเด่นไม่มานะคะ เลขกำลังวันก็หลุดค่ะ รอบนี้หลุดนะคะเพื่อนๆจ้าแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนเจ็ดสามจ้าเจ็ดสามก็หลุดไปค่ะ โอ้ส่วนเลขล่างเนาะเลขล่างห้าศูนย์นะคะอ่าเลขเด่นเข้าอีกนะคะ เด่นห้าเนาะเพื่อนๆจ๋าส่วนเลขกำลังวันหลุดหายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวเจาะเนาะเจาะห้าศูนย์และโดนตัวเน้นด้วยค่ะ ยินดีกับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันที่ห้านะคะ แนวทางของวันที่ห้าจ้า เนาะ แอดมินได้นะคะ เจาะได้ตัวเด่นเนาะเพื่อนๆจ๋า ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ตัวเด่นเนาะ เด่นศูนย์นะคะ เด่นหนึ่งนะคะ เด่นเจ็ดจ้า รองหกนะคะ รองหกจ้ะ ส่วนเลขกำลังวันนะคะ สี่นะคะมีสี่ มีสามนะคะ มีหก มีห้า และมีเก้านะคะ เนาะส่วนตัวเด่นชุดเด่นนะคะชุดเด่นศูนย์ สี่นะคะ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์สามจ้าแอดมินจะสลับตัวไปนิดนึงนะคะ หนึ่งศูนย์จ้า หนึ่งห้า ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดหกนะคะ เจ็ดศูนย์ นะ อ่า เจ็ดสามนะคะ นะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันเนาะ หกสี่ค่ะ สามหนึ่งนะคะ เก้าสอง แปดสอง สี่สามและสี่ห้านะคะ ส่วนตัวที่แอดมินจะเน้นให้เนาะเพื่อนๆจ๋าแอดมินเน้นให้เนาะ มีนะคะ ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์หกไปกลับทุกครั้งนะคะเลือกตัวที่ชื่นชอบไปกลับทุกครั้งค่ะ ก็ หนึ่งห้านะคะ หนึ่งเจ็ด ส่วน เด่นเจ็ดเนาะ เด่นเจ็ดนะคะมี เจ็ด เจ็ดสามนะคะเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์นะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ชุดกันจ้า ตัวที่แอดมินชื่นชอบเนาะ แอดมินชอบสามหนึ่งด้วยนะคะสามหนึ่งเก้าสองนะคะ แล้วก็ สี่ สี่ห้านะคะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ก่อนจากกันแอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้รวยๆกันทุกๆท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ